สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ที พี เอ็ม สาขาพระรามสองนะครับผม ผมลงที่ปรึกษาการขายครับ
ผมบอยพทินครับ
ครับผม วันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้เจอกับรถที่สุดฮอตมากๆนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่แบบเพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยนะฝุ่นยังไม่จางเลยถูกไหมครับผม
ครับ ครับ
เป็นรถรุ่นไหนครับบอยครับ
ก็จริงๆต้องบอกครับว่าสำหรับตัวโมเดลนี้ที่ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยคือ Vellfire สี่สิบ
ครับผม
นะครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยที่เปิดตัวมาเนี่ยมันมีทั้งตัวโมเดลของ Alphard นะครับแล้วก็ Vellfire ด้วยกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง ที พี เอ็ม Motor ของเราเนี่ยจะพามาดู Vellfire ที่แบบออปชั่นเต็มๆนะครับสวยๆเป็นยังไง
โอ้โหครับตัวนี้ต้องบอกว่า Vellfire เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาหยุดผลิตมาสักพักแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับก็จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้ตั้งแต่โมเดลสามสิบนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทางโตโยต้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้หยุดการผลิตไปแล้วนะครับแล้วก็ ทนเสียงตอบรับไม่ไหวนะครับเสียงอ้อเสียงเรียกร้องไม่ไหวก็เลยกลับมาเปิดตัวนะครับที่ตัวโมเดล สี่สิบ ที่เป็น Vellfire อีกตัวหนึ่งครับที่บอกว่ามาแบบจัดเต็มจริงๆ
โอ้โหแสดงว่าตัวนี้เนี่ยคือผมได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวที่แบบกระแสเขาแรงมากเมื่อก่อนนะครับเป็นรถที่แบบเจ็ดที่นั่งที่แบบหล่อมากเมื่อก่อน
ครับ ก็ ก็จริงๆมันจะดูหล่อและดุดันครับนะครับ
ใช่ครับแสดงว่ากลับมางวดนี้นี่กลับมาทวงแชมป์แน่นอนใช่ไหมครับ
ก็จริงๆเดี๋ยวลองลองไปดูในคลิปรีวิวของเราคลิปนี้กันครับว่าตัว Vellfire สี่สิบ เนี่ย ดุดันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับผมเชิญครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมมาดูตัวกระจังหน้าก่อนนะครับสำหรับตัว Vellfire สี่สิบ ตัวนี้นะครับกระจังหน้าเขาจะออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นกระจังหน้าหกชั้นนะครับผมสลับกับ ตัวที่เป็นตัวโครเมียมตัดสีดำนะครับผมส่วนตัวโลโก้นะครับตัวนี้จะกลับมาใช้โลโก้ของตัว Toyota แล้วนะครับผมส่วนตัวโลโก้ Vellfire จะไปอยู่ด้านข้างคนขับแล้วนะฮะและที่เห็นโดดเด่นมากที่สุดนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่ง Modellista แท้จากญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกเลยว่าณชั่วโมงนี้หายากมากครับทางเราสามารถเอานำมาได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ Vellfire นะครับสเปคตัวใหม่เนี่ยล้อเขาให้ตัวขอบสิบเก้ามาแล้วนะครับผมพร้อมกับแม็กลมดำจากโรงงานเลยนะครับสีดำพรีเมียมสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยครับสำหรับโลโก้ตัว Vellfire ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับโลโก้ Vellfire เดิมจะมาอยู่ตรงด้านนี้สองฝั่งแล้วนะครับผมตัวนี้สังเกตนะฮะที่ผมแนะนำตัวชุดแต่ง Modellista นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นสเกิร์ตนะครับผมแล้วก็มีโครเมียมมาสวยมากครับประตูเปิดนะครับตัวนี้จะมีเพิ่มปุ่มใหม่มาให้แล้วฮะไม่เหมือนตัวที่เป็นสามสิบนะครับจะมีปุ่มกดให้นะครับลูกค้าสามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะเปิดดึงเปิดเลยก็ได้เหมือนกันครับ
อีกออปชันหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยสำหรับตัว Vellfire สี่สิบ หรือ Alphard สี่สิบ ของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นออปชันพิเศษนะครับก็คือเป็นบันไดไฟฟ้าจากโรงงานหรือเราเรียกว่า Universal Step นะครับการทำงานของเขาเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดประตูเนี่ยตัวบันไดไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะสไลด์ออกมาเองนะครับและทุกครั้งที่เราปิดประตูเนี่ยตัวบันไดจะพับเก็บเข้าไปนะครับผมขออนุญาตสาธิตให้ดู ตอนนี้เราเปิดอยู่เราสามารถเดินขึ้นได้เลยถูกต้องไหมครับ สมมติว่าถ้าเราปิดนะครับเรากดปิดนิดนึงนะครับตัวบันไดไฟฟ้าตัวนี้จะมุดเข้าไปเองครับใช้งานง่ายเหมาะกับผู้สูงอายุและเด็กมากๆเลยครับ พาเข้ามาชมรถต่อครับ ต้องบอกเลยว่าอีกออปชันหนึ่งเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลย และเป็นออปชันค่อนข้างจะพิเศษนะครับก็คือตัว Head Up Display นะครับ Head Up Display เนี่ยคือข้อดีของเขาเนี่ยมันช่วยให้เรานะครับไม่ต้องลดสายตาออกจากตัวกระจกบังลมหน้าเวลาเราขับเลยนะครับและข้อดีของ Head Up Display ตัวนี้เนี่ยมันสามารถ control ที่ตัว Multi Function ของพวงมาลัยได้ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเป็นระบบแพดสัมผัสนะครับสามารถเลือกฟังก์ชันได้ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ตัวนี้ครับสำหรับออปชันตัวพิเศษของ Vellfire ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว Toyota teammate นะครับหรือว่าระบบช่วยจอดหรือว่าระบบ safety ในการถอยจอดต่างๆนะครับพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวปุ่มเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับตัวปุ่มเนี่ยอยู่ที่ สอง ปุ่มตรงคอนโซลหน้าตัวนี้นะครับสมมุติเราจะกดดู สามร้อยหกสิบ องศาเรากดทีหนึ่งก็ขึ้นเลย หรือว่าเราจะต้องการช่วยเราในการถอยจอดนะครับเรากดที่ตัวนี้ทีหนึ่งนะครับตัวระบบก็จะขึ้นมาให้เราเลยเราสามารถเลือกเลือกจอดได้หลายหลายแบบเลย
สำหรับ Sunroof ตัวนี้เป็นการออกแบบใหม่นะครับ จะไม่ใช่เป็นเต็มแผ่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะแบ่งเป็น สอง ช่องนะครับผมสำหรับผู้โดยสาร สอง ท่านเลยนะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟปรับสีได้ แต่ว่าจะไม่ใช่หลอดเดิมที่เมื่อเคยมีเมื่อก่อนนะครับ จะเป็นเส้นด้านข้าง ตัวนี้สามารถปรับสีได้ถึง สิบห้า สี สี่ เฉดพิเศษของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Hang Up Monitor นะครับผมที่ติดมาจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีรองรับตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สามารถเสียบตัว เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เป็น Entertainment ได้เลยครับ และที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับตัวเปิดฝาท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้านะครับผมเราปรับปุ่มเปิดฝาท้ายมาอยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วนะครับผมผมจะลองกดให้ดูนะครับ อ่า สะดวกสบายมากครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Vellfire สี่สิบ นะครับสวยสมการรอคอยไหมครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเข้ามาชมตัวจริงนะครับเรามีช่องทางการติดต่อให้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับหรือว่าติดต่อเราได้ทางไหนได้บ้างครับบอยครับ
ก็จริงๆนะครับเบอร์โทรเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ไว้ด้านล่างนะครับส่วนช่องทางของเราเนี่ยทางออนไลน์เนี่ยเรามีทั้งตัว Facebook Fanpage นะครับตัว YouTube Channel และรวมถึง TikTok ด้วยนะครับยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านที่จะ walk in เข้ามาสามารถติดต่อเราโดยตรงเป็นที่ปรึกษาทั้งบอยนะครับหรือทั้งลงได้เลยครับ
ครับก็อยากจะเชิญนะครับท่านผู้ชมมาดูตัวจริงนะครับของรถ Alphard และ Vellfire ต้องบอกเลยว่าที่ TPM Motor ของเราเนี่ยมีรถพร้อมนะครับที่จะส่งมอบหรือถ้าท่านไหนสนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูนะครับ walk in เข้ามาได้ทั้ง สอง สาขาทั้งโชว์รูมของตัว TPM Motor สาขากาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็รวมถึง TPM Motor สาขาพระรามสองครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องจบการพาชม Vellfire สี่สิบไว้ที่ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ